นะชิงดำยกที่ห้านะราคาปล่อยตัวยกสี่นี่ราคาน้ำเงินประมาณสองหนึ่งอ่ะชิงดำครับชิงดำนะแดงศักดิ์เล็กน้ำเงินนี่ราชศักดิ์ครับ
ฝ่ายแดง ฝ่ายแดงนี่เจ้า ศักดิ์เล็กน้ำมันราชศักดิ์
เกมอะเกมมันบีบเกมบีบหัวใจเหลือเกินนะ อ่ะโดนนี่แล้ววันนี้ ดูสองราชศักดิ์จะดูดีกว่านะ แดงต้องเดินอีก
โอ้บอกไม่เข้าแล้วทุกคน
เอาตีเอาตีเอาตีเดินอีกต้องเดินอีกราชศักดิ์เล็กไอ้ศักดิ์เล็กต้องเดินอีกนะ มวยเบียดนะมวยเบียดนะ
คงทีครับตอนนี้เป็นโก้โบกไม่เข้าแล้ว
มวยยังไม่แพ้นะแดงอ่ะ แต่บรรยากาศมันพาไปอ่ะ ทีมงานที่เด็กเก้าเก้านี่ไม่ให้เดินเลย แพ้ก็จะแพ้แข้งซ้ายนะแข้งเดียวนี่แหละ
โก้เสื้อขาวไม่เข้าแล้วตอนนี้ครับโก้เสื้อขาว
ป๋าแป๊กบอกไม่ต้องให้น้ำเงินเข้าเออ มวย มวยก็ถือว่ายังไม่ยัง ราชศักดิ์ก็ไม่ใช่ว่าชนะเยอะนะ แต่ราคาไปประมาณสิบกว่าหนึ่งแล้ว อีกแข้งอีกแข้งเอา ราคาอยู่น้ำเงินอ่ะ บรรยากาศอยู่น้ำเงินหมดแล้วตอนนี้บรรยากาศ อย่างนี้แพ้เลยแพ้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 เลยแพ้เลย อย่างนี้แพ้แน่นอนแพ้น้ำเงินแพ้น้ำเงินแพ้น้ำเงินอย่างนี้แพ้น้ำเงิน
ไหลไปแล้ว
แพ้น้ำเงินแน่นอนเออ แพ้น้ำเงินแพ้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 
เงียบแล้วบนลกครับผม
แพ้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 น้ำเงินแพ้น้ำเงินแพ้ น้ำเงินแพ้น้ำเงินแพ้
ศักดิ์เล็กก็เป็นราชศักดิ์ศักดิ์
รอกรรมการชูมือครับ เฮียตียิ้มนะเฮียตีนะยิ้มเนี่ย ว่าท่านผู้ชมครับ รอกรรมการชูมือครับ ผมดูแพ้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 น้ำเงินแพ้รอกรรมการชูมือไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับไปน้ำเงินครับน้ำเงินมาทำได้ดีกว่า เบียร์ แซงสองยกรวดนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังเกมกันนะครับนี่ครับหลังเกมของไอ้เล็ก เป็นไงศักดิ์เล็ก แม่ มัน คิดผิดตรงยกไหนมันคิดว่า
มันโดนเกี่ยวขา
เหรอ หมดยกสี่นี่เราก็ยังมีความมั่นความมั่นใจเราก็ยังมีว่าเราน่าจะกลับมาชนะได้นะเพราะราคามันถือว่าชิงดำนะแต่เราก็ทำมาเยอะนะ
ต้องต่อยน้ำหนักน้อยกว่านี้แม่น้ำหนักเยอะเยอะ
ยกห้าไปพลาดแข่งนั้นแข่งเดียวใช่ไหมก็เลยมันละไปเลย เวทนี้มันมันมันยังไงมันใหญ่ไปไหมหรือว่าไงหรือมัน นี่ครับนี่ครับทีมงานนะนะ นะแต่ไม่
ที่บอกต่อยได้เลย
แต่ก็เต็มที่แล้วนะ เออเอามีอะไรฝากแฟนมวยหน่อยไหมขอโทษใครบ้างครับ
ก็ฝากขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้เต็มที่แล้ว
โอเคขอบคุณมากน้องชาย เรียกว่าพลิกฟ้าผ่าได้ไหม พี่บอล
ขนาด
พลิกฟ้าพลิกฟ้าผ่าได้อย่างนี้
ขนาดผมบอกมันวางซ้ายอย่างเดียวมานี่ไม่บังบังไม่อยู่
ดูดู น้อยคนนั้นผมเป็นพี่เลี้ยงอ่ะ
เอานี่นี่หลานหลานหลานแฟนไหมเหรอ
ไม่ตั้งตั้งไม่บัง
รักเลยไม่ใช่ลูกน้องสาวเลย
เออ อ๋อลูกน้องสาวนะเออถือว่าพลิกฟ้าผ่าได้เนี่ย
สายเลือดเลยตัวนี้สายเลือด
เอ อตามใบสั่งเลย
ไม่รู้ละแม่ทนไม่ไหวแล้วเอา
ถ้าให้ถ้าให้เดินแต่ถอยโดนแน่ลงมานี่โดนแน่นอนนะ
ให้ให้ บอกเอาเสื้อพี่เลี้ยงมาเลยไม่ได้แล้ว
เอ อทำสำเร็จแล้ววันนี้เอาราชศักดิ์ เรา เราได้ถือว่าตกเป็นรองมาตลอดเลยนะ
เพื่อลูกพี่เว้ย
มันมันมีลูกฮึดจังหวะไหนลูกฮึด
ได้การขึ้นเวที
มันมีอัดฉีดด้วยแล้วก็
บางบอล
พี่มน
ขึ้นเวที
พี่มนสั่งเลยขึ้นเวทีเลย
กระตุ้น
โดนต่อยท้องครับ
เออ
เดี๋ยวต่อยท้องครับไม่งั้นมวยต่อยนะผมต่อยนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ส่งผลเลยใช่ไหมน้อง
อ่า
ตรงนี้ส่งผลชัดเจนเลยนะน้อง
ผมไม่นักมวยต่อยผมต่อยท้องครับ
เออ ถ้าไม่สู้นี่ลงมานี่โดนโดนแน่นอน
ไม่มีเลือด
นะ พอ
เลือดเพชรบูรณ์สู้แน่นอนทุกตัวครับ
อายก ยกสี่นี่เรามั่นใจยังว่าเราคิดว่าเราน่าจะมาแล้ว
ได้เหลี่ยม
ผมมั่นใจแล้วแต่ของเดียวเราจะรับตีนอย่างเดียว
อ๋อ
เรามันรับตีนเขาไงเลือดเลือดผมมาสู้แน่นอนครับ
แล้วพอออกไป
ดึงดึงดึง
ของเราของของใครคือท้ายมือของเรา
พอออกไปยกห้าเป็นไงไอ้ราชศักดิ์
ปั๊บเลย
พอพอไปเอาไปไปไปยกห้าไปยังไง
ปั๊บเลย
เตะก้านคอได้เตะ
ลักลักไก่เอา แล้วก็ทำสำเร็จวันนี้นะ
ช่วงต้นๆยกห้ายังมั่นใจไหมว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
ครับมั่นใจครับ
ปล่อยปล่อยตัวไปเราชี้แดงเลยปล่อยตัวชี้แดงเลยนะ
อ่าอ่า
ปล่อยตัวแรกเราต่ออยู่ห้าสี่ปล่อยตัวไปชี้แดงเลยต้น
อ่า
มันไม่ไหมสองหนึ่งอ่ะหมดยกไม่ไหมอ่ะ
เออปล่อยตัวไปชี้แดงเลย
หมดยกไม่ไหมสองหนึ่งอ่ะ
อ่า
พอปล่อยตัวไปเสมอแดงเลย
มา ระเบิดแดงเลยเจียวเลย แต่ว่าพอเดินไปแล้วแล้วเราก็ทำมาได้นะ อ่ะวันนี้ยังไง
รับบัญชีเท่าไหร่น้อง
ขอบคุณด้วยขอบคุณลูกพี่
อาชีพอะไร
สี่ห้าหมื่น
สี่ห้าใส่ให้
สี่ห้าหมื่นก็เก้าหมื่นดิสี่ห้า
ใส่ให้
เฮียสอง
เอาเอาฝากเอาขอบคุณใครบ้างไงราชศักดิ์
สี่ให้สองหมื่นเหรอเขาบอกแล้วอ่ะ
บอกตอนยกสอง
ยกมาอะไร
ราชศักดิ์
สามหมื่น
เขาบอกเหรอ
เฮ้ย
ไม่รู้เขาบอกว่าให้มึงเท่าไหร่กูไม่รู้กูก็ไม่รู้กูฟังมึง
ขอบคุณขอบคุณใครบ้างเอง
น้องน้องขอบคุณอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณใครบ้างวันนี้เอา
ลูกพี่ใหญ่เลย
ขอบคุณเฮียตีกับลุงมนแล้วก็เทรนเนอร์ครับน้องโอมนะครับ
น้องโอมด้วย
อ่ะ
พี่โอมนะครับขอบคุณมาก
สู้เพื่อลูกพี่ครับสู้เพื่อลูกพี่
เต็มที่นะ อ่าโอเค
พูดน้องบูมบทสามหมื่นเลยนะเดี๋ยว
เออเออยินดีด้วยยินดีด้วยโอเคยินดีนะครับผมยินดีด้วยที่เด็กเก้าสิบเก้า
เขาจากจะได้สามหมื่นได้เป็นแสน